นี่ไก่กินด้วยค่ะ
เดี๋ยว ไม่เอาไก่
อืม ของเราหรือเปล่าบี ของบอสใช่ไหม อยู่กรุงเทพแล้วค่ะ พรุ่งนี้อยู่ไปซื้อชุดนักเรียนค่ะ อืมอร่อยมาก อันนี้ลูก ถ้าเจอยูจินขอถ่ายรูปได้ไหมคะ พี่ถาม
มันน่ายเหรอ
สมมติแม่เป็น FC นะ ยูจินขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
น้ำหนึ่งจิ้ม
ทำไมถ่ายไม่ได้อะคะ อืม
ป่วยอยู่
ป่วยอยู่โอเค
เดี๋ยวชด
ถ้าหายป่วยถ่ายได้ไหมจ๊ะ
ใส่ได้ หายแล้วค่ะ
อืมขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ลงเตานี้เนาะ ลงเตา
กล่องนี้
เดียวกันมั้งต้องคน แต่ไม่รู้ว่าของใครเด็กต้อง
อืม ข้าวน้ำตกค่ะ น้ำตกแมคโดนัลด์ ป้าเนี่ยไม่กินเหรอคะ
มันไม่ได้กินหัว
จะพาแม่บ้านไปขนของกันค่ะ แล้วยูจินอยากกินก็เลยแวะกินกัน ใจเย็น
ไม่กินอะไรอ่ะ
ยูจินขอลองยังไม่กินอ่ะ
อันนี้ไม่กินหรอคะ อันนี้ไม่กินหรอคะ
ปวดฟันค่ะ ปวดฟัน
อันนี้ไปถอนฟัน
ยังไม่ได้เป็นฟันเลยฟันผุต้องถอนค่ะ เดี๋ยวต้องเป็นฟันนะคะ
ไม่ยังมีสายไว้
กินไก่ที่แม่ทำให้หรือยัง น้อยใจแล้วนะ เสียใจอ่ะ อืม ไก่หายไปไหน ยูจินเปิดเทอมเดือนไหน
ค่ะ
บอกพี่ๆดู
ได้ค่ะค่ะพี่
กินน้ำอะไรหรอคะ
น้ำเปล่า
ทำไมมันอยู่ในขวดปิกาจูล่ะคะ
เพราะว่าชอบหมุนงานก็เปิดฝาแบบนี้ก็ปิดกินได้เลย เปิดกินก็ปิดกิน
อ๋อ
เปิดกิน
อืม
น่ากินก็ปิดค่ะ
ยูจินขา แม่รบกวนหยิบเฟรนช์ฟรายให้หน่อยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย
ที่เราเรื่องนี้เดี๋ยวดีนะจากบ้านนะ
เออ อันลาดมันเย็นนึง ของกินเยอะมาก
แม่
ทำไมคะ
ใช่ไหมค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก
ก็ตรงนั้นเยอะ
อุ้ยแม่ทำร่วงขอโทษค่ะ
ไม่กินข้าว
แม่ขอโทษนะคะ
ตัดว่าเจ้าก็ไม่แตกเลยแต่ว่าตัดไปทางรัฐนี่ไง ว่าเจ้าติดไว้ก็ได้ ลาดว่าเจ้า
มา เมื่อกี้แม่ทำหล่นแม่ขอโทษนะ
ทำไมแม่ไม่เอาอะไรก็หล่นอยู่ดี
แม่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ครูจะว่าอะไรแม่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
การให้ของขวัญถูกระงับอีกแล้ว
นี่ ตั้นได้บ้านเร็วเลย ที่แม่เต้าลงไปเกาหลี
ได้บ้านแล้วแต่ว่าหล่อกู
ถ้าเรากัดมันจะไม่มันไม่เป็นค่ะถ้าเราชอบแบบนี้มันดูนะพี่มันกัดไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
มันไม่แบน
อืม ไม่เห็นรู้เลยค่ะ อันนี้ค่ะกินไก่ค่ะ ถือเลย
ไม่เอามันมีกระดูก
น้องอันนี้ไม่มีกระดูกค่ะอันนี้ ไก่เบบี
เอ๊ะ
อืม ใครเอาข้าวสวยไหม เบียร์ไหมหรือไม่กิน
ไก่หมู
ใครมาหน่อย ป๊าป้ามา เอาน้ำมีไหม เอาน้ำอะไรคะโค้กสไปซ์ชามะนาว
ข้าวอะไร
ไหนมีน้ำไหม
น้ำจะสั่งให้เนี่ยรอป๊าป้ามา โค้กสไปซ์ชามะนาว ป๊ามาแล้ว
สไปซ์
ไป
บีกดสั่งน้ำสไปซ์
มีคนบอกว่าช่วงนี้เมียท้องยูรุนกับใครวะ แต่รุน
ไม่ได้รุนเลย
<laughs>
มีใครให้รุนบ้างอ้าว
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เอ๊ะ
ยูเมื่อคืนป๊าป้ามาแท็กซี่ผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
อ่ะ
ผู้ชาย
ยูบอกว่าไม่ให้มาผู้หญิงเหรอ ทำไม
ป๊าป๊าเป็นผู้ชาย
อ้าว
ต้องให้ผู้ชายมาขับป๊าป๊า
โอเคครับ
ป๊าป๊า
ค่ะ
ฝากให้รู้หน่อยป๊าป๊าต้องกินนะแต่ไปอีก ป๊าป๊ายังไม่ลง
น่ารักจัง
อะไรไหม เลย
เจ๋
พี่นกอยู่ภูเก็ต เข้าน้ำตก มาทำกัน
แมคโดนัลด์ ตัวเองแล้วกินขนาดนี้เรานอนมาสงสารลูกแล้วเนี่ยสุขภาพ
แล้วแต่
เทรนเนอร์มานอนดมอยู่ตัวเองก็งงมาก
มันไม่มีนะในห้องเราอ่ะ
แม่แม่ยังกินกัน
โอ้โหอยู่ข้างห้องขนาดนั้นมันก็เข้าห้อง
แม่อิงย่างกินกัน
อยู่ในบ้านแบบนั้น บอกแล้วกับ26
อ่ะ เขาต้องมาจัดการ
ครับบีบซอสหน่อย
เขาต้องมาจัดการเรื่องของไงจ้าที่รักจ๋า คุณแม่กินแซ่บมาก
ป๊าป๊าหา รู้ตั้งแต่เด็ก
จ้า อะไรกัน
รู้เรื่องเด็ก
ไม่เผ็ดเหรอ
อ๋อยูกิพ่ออยู่ๆบอกว่าให้แม่แวะเลยด้วยนะ อยู่ๆก็เลี้ยวแบบ คืออยู่ๆก็เลี้ยวอะ เป้าหมายจะไปขนของกันอะ
อยากกินนะ ใช่ไหม
แม่บอกว่าชอบเลี้ยวหล่ะแต่ป๊าเด็กๆอ่ะ เพราะอะไรอ่ะค่ะ
อืม
ของเยอะนะ
ของยุ้ยด้วยนะ
ไอ้ง่าย
ขอบคุณนะป้า
อืม
แม่นะคะ
มาทำไมพ่อกับลูกใส่เสื้อเหมือนกันล่ะ
บายอยากไปเล่นน่ะ
กินก่อนลูก
กินก่อนลูก เดี๋ยวพ่อไปนะ
แล้วก็ป๊าดีแล้ว
มีไอติมด้วยนะ
ป๊ากินแล้วนะ
เอาไอติมไหม เอาไหมคะ
เดี๋ยวยูจะไปเล่น
โอเคค่ะ
ยุ้ยกินเยอะหรือเปล่า
ไม่ หนูไม่อ้วนนี่หนูไม่อ้วนแล้ว
กินเยอะๆสิลูก
ไม่เอาแต่หนูอ้วนเกิน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวยูอ้วนเกิน
อ้วนอ้วนน่ารักนะ
<laughs> ยายเนียนพายุไปเล่นไหนค่ะ
ครับดูน้องหน่อยครับ
ไม่ยายเนียน
อ๋อไม่เป็นไร
กินเสร็จแล้ว ยายเนียนกินเสร็จแล้ว เอาข้าวสวยไหมคะพี่อ๊อฟของยูยู ยูไม่กิน อืมดินเนอร์สองคนค่ะ
ได้เลยครับ
ดีใจเลย ตัวเอง
ทำมาได้ไหม
นั่นก๋วยเตี๋ยวเรือ
เอามาเลย
นั่นก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืม เนี่ย ถ้าแบบเนี้ย ให้นั่งหน้ามืดอยู่ เบื่อมากเจนวางกล้องคือแบบ หน้าคือเหมือน แดดหมอกมา4 เดือนอะ
ก็รู้ไหมเมื่อกี้เขานั่งแต่งหน้าเฉยๆก็ขายกินรักแร้10 นาทีแล้วนะ
แล้ว แล้ว
อย่างอื่นไม่มีของเลย
สุดยอดไปเลยเก่งไปที่จุด
ไม่มัน
ขิงหรือว่าไง
เขาเป็นลูกค้าโรงงานตัวเองนะ
มันไม่รักแร้ รักแร้มาทำก่อนถึงค่อยพูด
ด้านไหนอ่ะ
ก็เอาทำไหมล่ะ
ของอย่างอื่นอ่ะ
อ่ะ
คือมาหาเรื่องทำไมเนี่ยเขาพูดจาโม้
หาเรื่องเสร็จ อารมณ์ไม่ดี
ทำไมอ่ะกิ๊กมีเมียน้อยเอ้ยอะไรนะ
ไม่น้อยมีบัว
เนาะ ใช่
อ่ะ หิวข้าว
แต่ไปอยู่ด้วยกันแล้วเมื่อวาน
อ้าว
คนเดียวกันเหรอ
คนไหน
ผัวน้อยเขามีเมีย
เอ้า
เพราะว่าเขาท้องมันเอาไม่ได้ ชอบคือเก่งมาก
ถ้าเจมีผัวน้อยเขาจะให้ไปเลยแล้วก็แถมตังค์ให้ด้วย
ไม่มี
แถมข้าวสารให้ด้วย
จ้างก็ไม่มีจำไว้นะจ้าง100 ล้านก็ไม่มีจะอยู่อย่างนี้แหละจะอยู่ข้างๆตัวเองแบบนี้ตลอดไป จะอยู่ให้ตัวเองรำคาญอยู่แบบนี้แหละ
สนุก
ใครไปหาในเมืองคนนั้นชนะ
จะนอนอ้วนนอนกลนให้ตัวเองฟังเลยอย่างนี้
เออคนดังมากเมื่อคืน
จริงเหรอ
ดังแบบโอ้โห
เข้าท้องอยู่นะ ก็กลนนั่นแหละ
ลุกตื่นอ่ะก็เลยอ่ะ
จริงเหรอ
ได้ไหม
แล้วเขาบอกลูก
ถอดไม่ได้ค่ะมันสกปรกค่ะ
ถ่ายไว้สวยๆน่ารัก
มันมีวิธีทำ
น่ารักอะไรล่ะคน
มันมีวิธีทำให้ไม่กลน
ต้องหาหมอ
จริงเหรอ
อืม คนดังมาก แล้วผมอ่ะเป็นคนที่ต้องนอนหลังเพื่อน ต้อง กล่อมลูก เฝ้าลูกตอนเจนอาบน้ำแต่งตัว รอเจนหลับเพราะเจนกลัว เจนหลับลูกหลับสนิทแล้วผมถึงอาบน้ำได้
เพราะคนน่ารักใช่ไหมขอพี่อะไรนี้ปะ
อืม
เรือยนต์เหรอ
อ่ะลองดูดิอ่ะเอาเรียนคนใหม่ลองดู
เขาเคยได้ยินอยู่แล้วก็ตกใจตื่น มันมีนะบางเว็บที่เราได้ยินตัวเองแล้วเราตื่นอ่ะ
อืม
มันทำให้ดู
อันนั้นคือปลายๆแล้วแบบน้อยๆแล้ว
โอ้ยเป็นปลาย
ก็บอกให้ มันแบบ ไปเลย ชาร์จพลัง
โอ้ยปวดท้อง
ก็จำได้จังหวะอ่ะ อืม ขอ
ไม่จริงหรอก เราไม่เชื่อ
ไม่ให้ค่า
และก็ไม่ต้องการหลักฐานด้วย
ให้อุบานะ ต้องอาคลิปแล้วลงมีนะครับคลิป เอาไหมล่ะผมลงให้ดู
ไม่เอาไม่เอา
ผมอ่านไว้
ก็ไม่ต่างจากที่ลิลลี่บอกทุกคนว่าเขาไม่ได้ยกอ่ะ
วนมันไม่แปลกแต่ว่ามันน่ารำคาญ ได้ค่ะลูก
พี่ดีเอาแก้วป้าเนียนส่งมาหน่อยจะตั้งกล้อง
เจนกลทุกวันเลย
โอ้
พี่บอกว่าเขาไม่ได้กลทุกวัน
รู้ตัวนั่งรถก็เคยได้ยินตัวเองกลเหมือนกันตกใจเหมือนกันว่ามันแต่ตอนผอมไม่เป็นใช่ไหม
เป็น
ไม่ตอนจีบกันใหม่ๆเป็นปะ
เดี๋ยว
โอ้ ไม่รู้เลย
ดังอ่ะดังน้องเรียนเสร็จแล้วเป็น
อ๋อ
ตอนผมไม่ได้เป็นทุกวันแต่ว่าตอนนี้เป็นทุกวัน
พออ้วนขึ้นเหรอ ก็ไปอ่านดูก็บอกว่ากลเกิดจากอะไรเกิดจากน้ำหนักเราด้วยนะแล้วก็เหนื่อย เป็นเพราะทำงานเหนื่อย
ชายิวได้เมื่อไหร่คะ ชายิวมาแล้ว ปักตะกร้าได้เลยเนี่ย
ป๊าป๊าหา
ปักตะกร้าได้เลยเนี่ย
น้องบอกว่าน่าสนุกมากใครนี้มันสนุกมาก
เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับในไลฟ์
พี่เล่นกับน้องเลยเดี๋ยวให้
ชายิวเดี๋ยวเปิดตัวชายิววันนี้
น้องบอกว่าน้าเล่นอีกแล้วน้องบอกว่าสนุกมาก ให้ ใส่ถุงให้น้อง ต่อไปดูนะ <laughs>
เก่งจังเลยอยู่
แต่พี่บอกว่าอยากเล่นอีกทีหนึ่ง
โอเคค่ะ
อยากให้รอน ตาจะเล่นได้นะ พอแช่ม ให้ป๊าป๊าดูอยู่ตรงนี้นะให้ป๊าป๊าดู
ใช่ค่ะ โอเค โอ้โอ้โอ้
พี่บี้บอกว่าพี่บี้เป็นหัวเลยยู บอกว่าพี่บี้อยากเล่นเอง
ไม่ใหญ่เอง อืม
โอเค
<laughs> จะโจจะโจ อ่ะพี่ไป
ถามพี่บี้อยากเล่นอีกไหมคะ
พี่อยากเล่น
บอกว่าอะไรลูก
พี่บอกว่าไงคะ
อยากเล่นอีก
พี่บอกว่าอยากเล่นอีกเหรอคะ อยู่ดีๆให้เห็นหน้าด้วยไปเลย พูดถึงแล้วพี่ไปโรงเรียนพี่น่ารัก
เอาพี่หลังรองเท้า
ใช่
อ๋อนั่นไงที่เก็บรองเท้า ใช่เหรอ
ใช่ พี่คนไหนคะ <laughs> พี่บอกพี่ไม่ได้บอกค่ะ พี่ไม่เอาแล้วยูพี่วินหัว
ปลาในไก่สไปซี่เอาไหม
มีแต่ภาคบังคับนะครับบ้านนี้ นะ มาอีกแล้วโชคดีครับทุกคน
ตาไปลงอะไรไปเล่นไซเดอร์กัน แม่กับมีเพื่อนๆนะจน ตรงไม่ต่อแถว ว้า แม่เรียน ไปดูเก้าอี้เด็ก ถ้าเก้าอี้เด็กมันสวยจริงๆ แต่มันชอบไหมให้นะให้เราที่นั่งเด็ก จะไอ บ้ามันกลับด้านได้ไหมอ่ะ
ทำได้เลย
กลับด้าน
ว่างหนังเหรอคะ บอกเลยว่า ทำเป็นหมดแล้ว
เอาค่ะ
พี่ๆต้องอดทนนะครับห้ามเวียนหัว
โอเคโอเคเอา
ทุกคนโชคดีครับ
นั่นนะ
ชายูเจอกันทุ่มหนึ่ง ให้ยูจินไลฟ์ก่อน
โอเคไหม
ดีค่ะ